สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 ครับ ผมนายาคนเกษตรครับ มื้อนี้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านจำมืนตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิงราคางัวนะครับ มาเบิงตลาดการซื้อขายนะครับ การซื้อขายวัวควาย มาอัปเดตราคาเบิง ที่ผ่านๆมามันก็ถือพี่น้องมื้อนี้ผมก็ยังว่าถืออยู่ครับ ผมเดินเข้าไปเบิ่งเพิ่นซื้อกันแล้ว ตัวหนึ่ง ก่อนที่สิมาสวัสดีพี่น้องนะครับ การซื้อขายกันก็ถือว่ายังบ่ขึ้นครับพี่น้อง ราคางัวนะครับ มื้อนี้ คนหลายครับ พี่น้องมาหาซื้องัวไปเลี้ยงหลาย นี่ครับจัง คันนี้ ครับแม่นี่ นะครับเพิ่นมาซื้อไปเลี้ยง ซื้องัวน้อย6 ตัวครับเราเอา นะครับ เราเอา6 ตัว 6 ตัว
ของเจ้าได้ท่าน
นี่ครับเราซื้อไป6 ตัว คุณแม่เราซื้อเอาไปเลี้ยงครับอยู่บ้านโน้นหินขาวพุ่น บ้านโน้นหินขาวตอนนั้นแม่เนาะครับ
พัฒนา
ครับ พุ่นทั้งบ้านโลนโน้นเหมาทั้งหนองบัวแดงนะครับ นี่คุณแม่เราเอาไปเลี้ยงนี่ เพิ่นซื้อไปเลี้ยงครับ ราคาถึกๆตัวละ
เจ้าอย่าโดนลายเด้อ
เฉลี่ย
ต้องไปเฮ็ดแนวกิน
เฉลี่ยตัวละหลายปานใดแม่
4,000
4,000 4,000กว่าติ
4,000 4,500
อืมครับ ประมาณนี้เนาะ ครับ นะครับ ตัวละ4,000 4,500นะครับ6 ตัว นะครับ พี่น้องไปหางัวไปเลี้ยงกันหลายอยู่ครับงัวมันถือครับตอนนี้ นะครับ6 ตัวนี่ เฉลี่ยตัวละ4,000 4,500 4,000ก็มีผมเห็นเพิ่นซื้ออยู่นะครับ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องน้ายาคนเกษตรมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การซื้อขาย มื้อนี้สังเกตเบิ่งครับพี่น้องมาหาซื้องัวไปเลี้ยง หลายอยู่ครับ หลายอยู่นะครับไปเบิ่งราคาว่ามันสิ ถือลงอีกบ่ ใส่คำว่าถือลงอีกบ่นะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมามันถืออยู่แล้วนะครับ แล้วสิพาไปเบิ่งพี่น้องก็เปรียบเทียบเอาเด้อครับราคางัวเปรียบเทียบที่พี่น้องมีอยู่ในคอกนะครับ ก็สิพยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเห็นชัดๆนะครับ ตลาด บ้านจะมืนนะครับพี่น้องผู้ใดบ่เคยมาหรือว่าอยากมาเนี่ยครับก็ พิกัดอยู่หม่องใดว่าที่ครับ ครับถ้ามาจากทางอำเภอหนองบัวแดงนะครับทั้งจากอำเภอหนองบัวแดงนะครับ ก็ บ้านจะมืนนี่ก็คือเลยบ้านเดือครับเลย บ้านเดือมานะครับก็สิสังเกตเห็น นะครับ เลยบ้านเจ้ามื่นนะครับสังเกตเห็นแทงน้ำขาวๆนี่ครับนี่ นะครับอยู่ข้างทางเลยครับติดถนนใหญ่ นะครับ จากหมองหนองบัวแดงมาก็สิประมาณจักกิโลล่ะ10 กว่ากิโล นะครับประมาณ10 กว่า จากเกษตรมาก็10 กว่าครับ ก็สิเห็นแทงน้ำนี่อยู่ถนนใหญ่เลยนะครับพี่น้องเด้อ นะ ทางคนบ่เคยมาก็สิถามว่าโอ้อยู่ทางไหนเนาะนะครับ บ้านจำมืน ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ตลาดนัดโคกระบือเปิดทุกวันอาทิตย์ครับเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปสอบถามราคางัวครับ ไปเบิ่งโตใหญ่ๆอ้วนๆนี่ลองเบิ่งนี่ พอพันหน่อยครับ
37
37
ครับรับประกันทับเลย
โอ้ย
นิสัย
ทับได้แล้วบ่
ได้เก้าตัวแล้ว
ฮะ
ได้เก้าตัวแล้ว
ทับเลยก็โอ้ยคือคักแต่ว่าขึ้นหนาคักแต่ว่า
ว่าครับ เก้าตัวแล้ว
ลูกพ่อใดวะเฮ้ยเนี่ย
จำไม่ได้ว่าเขาบอกว่าอยู่กัน
จำไม่ได้
ครับ
โอ้หนาคักวะ ทับมาเก้าตัวแล้ว
ครับเก้าตัวแล้ว
โอ้
ห้อง37,000
อายุอะไรมันเลย
อายุมันบนก็มันจะเป็น18 19 เดือน
เนี่ย
18 19 เดือน
โอ้ยังไม่ถึง2 ปีเลยทับได้แล้ว
ครับไปแล้ว
สูงหลายปานใดฮะ140 กว่าปะ
ประมาณนี้แหละ 40 กว่า
เนาะ 140 กว่า
ครับ
140 บวก โอ้ยังหนาเลยวะ หนาคักๆเลยเนาะ ห้อง37
ครับ
โอ้ย นี่ครับ เบิ่งพอพันใหญ่ครับ สูงอยู่ประมาณ140 กว่าครับ แต่ว่าหนาครับ เพิ่นบอกว่าทับมาแล้วเนี่ยครับทับมาแล้วได้เก้าตัวแล้ว อายุประมาณ10 18 19 เดือน ประมาณนี้นะครับงัวยังไม่ถึง2 ปีเลยครับ ทับได้แล้วยังใหญ่เลย ใหญ่หนางามไม่ดีครับ เม็ดสีนี่เสมอกันโอ้หลังเปเปียงเลย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดให้ฮู้โพดเมียฮู้
หูโพดดิ
ครับ ฮู้โพดเขาแม่เสืองนี่จับเลยเลย ฮู้โพด
นี่เม็ดสีครับ โอ้หัวโหนกไงครับ งามครับพี่น้องเอาเป็นพอพันธุ์นี่ เอาไปทับเลย นะครับ อนาคตมันยังสิใหญ่ขึ้นอีกเด้อบ่
แม่น
มันใหญ่ขึ้นอีกเพราะว่าตอนนี้มันแค่ยังบ่ถึง2 ปี
ผมบ่ได้ขายก็คือสิเอาเข้าไปไว้บ้านบ่ขายง่ายบ่นี่เสียเข้าเอามาลองเบิ่งซื่อ
ครับ โอ้โหครับพี่น้อง
มันสามตัวก็สิออกมา
เด้
เพราะว่าผมมีสามตัว
ไข่ดำดีครับ
สมบัติตัวนี้เซิงเก่งกว่าหมู่ตรงนี้
เนี่ย
ตัวนี้ สูงอยู่บ้านเซิงบ่แน่ว่านั้นตรงนี้
อันนี้เป๊ะๆเลยเหรอดิ
ตัวนี้เซิงเก่งกว่าหมู่
เม็ดสีงามครับ โอ้ยครับ งามอีหลีครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจำบ่ได้ว่าลูกพ่อใดนะครับ ราคาฮ้องไว้ 37,000 บาทครับ อ่ะ ผู้ใดมักเอาไปทับไปเซิง พ่อพันธุ์งามๆ เลยครับ อ่ะ ขอใส่เบอร์ติดต่อหน่อยห้อยเทม
062
062
374
374
6397
6397
ครับผม
อ่ะ ผู้ใดบ่มาเอาอยู่นี่ นำไปเอาอยู่บ้านเด้อครับ อยู่บ้านไหนก่อนฮะ
บ้านนาไฮครับ
บ้านนาไฮเนี่ยครับ เอา ใหญ่ๆ มีอีกอยู่ อยู่บ้านนั้นบ่
สามตัว
ไปเบิ่งไปเลือกเบิ่งเอานะครับ อยู่บ้านก็มี
เพราะเป็นของประจำ
ครับ ผู้ใดมักก็นำไปเอาอยู่บ้านเด้อครับ อยู่บ้านก็มีให้เลือก นี่ทับได้แล้วนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณ 140 กว่าเนี่ยครับ ผมยืนเบิ่งเนี่ยครับ ประมาณ 140 น้อยๆ บวกแล้วครับ ขอบคุณครับ
ถ้ามีตำหนิเอามาคืนที่นี่เลย
ของห้อยติ๊กบ่
ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
16,500 ครับ
16,500 โอ้ งาม แม่สาว ตำหนิบ่มี
รับประกันทุกอย่างครับ
รับประกัน
ตำหนิ
โอ้ งามงาม หนาหนา นี่ยังงามยังหนาเลย 16,500 แม่สาว
32 ครับ คู่กัน
เอาตัวละ 4,000
มันบ่ได้อีพ่อ มันขาด เอาสองตัวเลยไหม มันติดแม่มันหลาย พ่อว่าซื้อ เอาตัวละ 5,000 ง่ายๆ เลย เอา
ตัวนั้นเป็นแม่ลูกติ
แม่นครับ เป็นแม่ลูก
อ๋อ
แต่ผมติดแม่มันหลายเด้ เออ ตัวละ 15,000 นะ เอาสองตัวไปเลยไป ให้มันไปยืนเลย เอามันน่ะ
ติดแม่
เดี๋ยวแม่กินไปเลี้ยงไว้ดอก
เป้าสามตัวโลดง่ายดี
สองตัวเท่าไหร่ สองตัวห้อยติ๊กก็เท่าไหร่
30,000 ครับน่ะ
เอา 30,000
เอ้ย กับน้องมัน
ลด เออ เออ
ฮ้องตัวละ 16,500
เออ
บ่ได้ฮ้องหลายดอก จ้อๆ กันละ
มันเป็นลูกของตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูก 31 ตัวนั้นลูก 68 เนี่ยนะครับ
นี่ ตัวนี้ลูก 31
นี่ครับแม่น
ตัวนั้นลูก 68 โอ้ ครับ หนาๆ ครับ
มันเป็นแต่ซื้อหลายว่าเดี๋ยวนี้งัวมัน
มันถืกเนาะ งัวมันถืก ตัวนั้นน่ะ โอ้ ตัวนั้นก้นมนเลยเด้เนี่ย
สองตัว
นี่ครับ เพิ่นฮ้อง 30,000 เอาตีไป 30,000
เพราะผมก็ติดเมียมันหลายกัน ผมว่าจะให้ไปเลี้ยง แต่ว่าเอาซื้อ
แม่น
จะไปเลี้ยง
ขายบ่ได้
ไปเลี้ยง
เพิ่นต่อกัน งัวมันถืกเด้เนาะ
แม่น เรื่องอยากขายเห็นอยาก
นี่ผมว่า 32 ผมก็ลดให้ 2,000 ไปเลย
พ่อสิเอาไปเลี้ยงบ่ครับ ครับ เอาไปเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงครับเนี่ย
แม่น
งาม เป็นตาเลี้ยง หนาเลย
อันนี้ว่า 32,000 ก็ลดให้กันเลย 2,000
ฮ้องตัวละ
ก็แล้ว 16 ตัวละ
16,500 ครับ นี่ลูก 31 ตัวนั้นลูก 68
ตัวนั้น 68 ตัวนี้ 31
ครับ ลูกพ่อดีทั้งนั้นเลยครับ นี่ โอ้ ลำตัวยาวครับ เพิ่นต่อกันอยู่ครับ อ่ะ งามๆ ครับ ถึกๆ อ่ะ พาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆ ครับ เอาลุงเอกสวัสดีครับ เท่าไหร่แม่เนี่ย
14,500
14,500
ครับ
มาเอ้ยพี่น้อง นี่ราคาฮ้องนี่นี่ <laughs> ราคาฮ้องนี่ถึกๆ 14,500 ครับ
28,500
แม่นั่น
ครับ
แม่นั่น 28 แม่ลูกติเรื่องเลย
แม่ลูก แม่ลูก
โอ้ แม่ลูก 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 28,500 อันนี้ 14,500 ครับ <laughs> ราคางัวนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ แดงเม็ดบักขามเลยนะครับ นี่นะครับ สูงก็สิอยู่ที่ประมาณจัก 100 ถึง 130 บ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพิ่นฮ้อง 14,500 ครับ 14,500 บาทนะครับ เป็นงัวสาวน้อย เป็นงัวแม่สาวสีเข้มครับ สีเข้มดี ติดโบสถ์พร้อมนะครับ นี่ สูงอยู่ประมาณ 130 นะครับ ความสูง แม่นี่ ส่วนแม่นี่นะครับ แม่นี่เป็นโคมแม่ลูกครับ นะครับ นี่ ตัวนี้ก็สูง 140 กว่า 140 บวกอยู่นะครับ นี่แม่ลูก เพิ่นฮ้อง 28 นะครับ 28,000 ละครับ แม่ลูก เบิ่งกัน นี่ครับ สาวน้อยนี่ สาวน้อยนี่ 14 เด้อครับ 14,500 นะครับ 14,500 บาท แม่ลูกเท่าไหร่ก็แม่ลูก
สาวแปด
28เนาะ
ครับ
แม่ลูก28อันนี้ 14,500
4,500
นี่ครับ เบิ่งรถราคางัวพี่น้อง <laughs> ยังสามารถต่อรองเพิ่นได้อยู่เด้อนะครับ <laughs>
มีหยังกี่ก็ตัวดอกอยู่นั่นน่ะ
ลูก ฮะ <laughs> เบิ่งคักแท้ทุกการ ฮะ พี่น้องมัก ตัวใด นะครับคมนี่28นะครับแม่ลูก ส่วนสาวน้อยนี่ 14,500ครับ เป็นราคาเพิ่นห้องไว้ นะครับของห้อยเอกนะครับ แม่บ่ทันทับตัวแม่มัน
ครับ
บ่ทันทับหรอกเนาะ แข้งขาดีสุโต แข้งขาดีสุโตตัว บ่มีปัญหาเนาะ ครับ ของห้อยเอกครับผู้ใดสนใจก็
มีปัญหาก็บ่ขึ้น
แมน ตามเบอร์ที่ผมลงไว้นี่ครับ โทรมาติดต่อตามเบอร์นี้นะครับ ยูโร01นี่เท่าไหร่เนี่ย บัดนี้เหลือแม่มัน
เจ้า 14,300พ่อ
ฮะ
14,300
14,300
ลงมาแล้ว
ลูกมันเอาไปเบิดแล้วติ
ลูกมันไปขึ้นรถในเพื่อนแล้วครับ
เอาขึ้นลอยเพิ่นแล้ว บัดนี้เหลือ14,300
แมน
โอ้ส่งลูกดีเด้เนาะ
แมนครับลูกมันมีแต่ตัวเมียที่
ส่งลูกดี เนาะ
อยู่บ้านเพิ่นให้งามเด้พ่อจันสมมุติเอาไว้นะ
ลูกมีแต่ตัวงามไม่เอาออกไป
งัวยายดำมัน ดำเลี้ยง
ผู้ใด มัก
ลูกมันอยู่หันสองตัว
แม่พันธุ์บ่ที่เนี่ย
อยู่หนอก
แม่พันธุ์เขาบีบีแต่ว่าส่งลูกดี นะครับแม่นี่ เพิ่นขายลูกออกไปแล้วครับลูกเป็นลูกที่ ของ KF31 กับ KF68 แหละครับ เพิ่นขายลูกออกไปแล้ว เหลือแม่ครับ
ได้ทับไหมบัดนี้ บ่มันขึ้นสองเที่ยแล้วพ่อจัน
บ่ทันได้ทับแต่ว่าขึ้นแล้ว
ยังครับ ขึ้นสองเที่ยแล้ว
ขึ้นสองเทื่อแล้ว
เพิ่นสิขายเพิ่นก็เลยบ่ทับ
อ๋อ ผู้ใดมักแม่พันธุ์เอาไปทับเลยครับเนี่ย ขึ้นสองเทื่อแล้วนะครับขึ้นบ่ทับ นะครับขายลูกออกไปแล้วโอ้แต่ว่าส่งลูกดีครับเนาะ
แม่นครับ
ส่งลูกดีแท้ ใส่พอพันธุ์ดีๆเนี่ย ห้องหาลูกแล้ว
เริ่มแล้ว
14,000
300
14,300นะครับบ่เป็น500 14,300ครับ ของห้อยติ๊กครับ แข้งขาดีเนาะ
ครับรับประกันให้เบิด
ส่งลูกดีต่างหากความสูงอยู่ที่ประมาณ เกือบ140เนาะ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเห็นลูกแล้วส่งลูกดีแท้ครับ แม่เขาบีบีนะครับ นี่ เป็นแม่พันธุ์ที่ส่งลูกดีครับเพราะว่าผมเห็นลูกอีหลีครับตัวนี้ นะอันนี้ขึ้นแล้วเอาไปทับได้เลย
นี่ลายจะขึ้น
เอา โอ้เอาไปรอทับแล้วที่ขึ้นเองเลย อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน อ่ะให้เราขึ้นไปซะ
สุกดังมันสุกดังมันเร็วครับ
มันขึ้นแท้วะ ไปมัดไว้ ไปมัดไว้แล้วข้าง โอ้ แสดงว่าการเดินทางนี่คล่องนี่นะ <laughs> เดินทางนี่คล่องขนาด สิขึ้นรถเองเลยไหม ขออนุญาตเบอร์หน่อยห้อยติ๊ก
นะครับ
ขอเบอร์หน่อยครับ
093 ครับ
093
173
173
5910 ครับ
5910
ครับผม
14,300 ครับพี่น้อง แม่พันธุ์งามๆครับ เอาไปทับได้เลยครับ
เอาไปอีกจัก 9 มื้อ 10 มื้อขึ้น
เออ เอาไปรอทับ เพราะว่าเพิ่นขึ้นสองเทื่อแล้วเพิ่นบ่ทับเนาะ
ตัวเดียวเลยติบัด
ยังแต่แม่มันเนี่ยว่า
ยังแต่แม่มัน เอาอีกตัวนึงมาตา
เอาสั่งฝรั่งกันมาดิ บอกซื้อว่า
<laughs> นะครับ 14,300 บาท แม่นี่ แม่พันธุ์ส่งลูกดีๆครับ เพราะว่าเห็นลูกแล้วนะครับ เพิ่นขายลูกออกไป เอาไปใส่พ่อพันธุ์ดีๆ ใส่พ่อพันธุ์ดีๆ งามๆนี่ ให้ลูกดีครับ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายครับ นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ พ่อถืกตาจักตัวบ่ตาดม บ่พ้อจักตัวหรือมื้อนี่ ฮะ
เขาขายกันเท่าไหร่ก็
เนี่ย ตัวนี้บ่ทันได้ถาม แม่ลูกหรือเปล่าเนี่ย
เขาขายแล้ว
ขายแล้วติ ของผู้ใด ของห้อยลุงติ
ของโจ
ของห้อยโจติ เนี่ย ขายแล้ว เพิ่นขายกันเท่าไหร่
จังว่า
ห้อยโจ
ขายแล้วครับ ขายแล้ว
เอาละ พ่อดมว่าเพิ่นขายกันเท่าไหร่กันท่านว่า
ขาย 23,500 แม่ลูก
พ่อดมเสียดายเลย พ่อดม
เสียดายก็สั่ง
<laughs>
อยู่ถึงรถเปล่าแม่เจ้า
ยามเพิ่นซื้อแล้วเสียดายเลยเนี่ย เออ เขาขายกันเท่าไหร่ท่านว่า
เอาไปส่งหนองบัวขาวครับผมนี่
เนี่ย
โอ้ ว่าเราเต็มเนาะ
เอามื้อวันมันก็ไปส่งอะไร
วันพุธเหรอ
ไปเบิ่งกันการซื้อขาย เบิ่งตลาด
5,000
มื้อนี้คือบ่งามงัวบ่มี
มาหางัวไปเลี้ยง หางัว
อาทิตย์ก่อนเบิ่งน่ะคือมีแต่ตัวงามเนี่ย งามพร้อมถือพร้อม
รอบนี้บ่ถืกใจติ
รอบนี้บ่ถืกใจว่ามีตัวงาม
เอ้าก็รออาทิตย์หน้าคันบ่ถืกใจอย่าเอาไปเด้ <laughs> ครับแม่นอีหลีเด้อซื้องัวเฮา
ฉันเบิ่ง
อย่าไปบังคับใจเจ้าของว่า ฝืนเอาไปเนี่ยมันสิขี้คร้านเลี้ยง
ฉันเบิ่งเจ้าสู่อาทิตย์ก่อนเจ้าฟ้าวไปทับงัวติฟ้าวไป
แม่นครับผม
คราวเดียวนึง
อันหมอโทรมาเอิ้น
ชุดนั้นน่ะงามอัน
อาทิตย์ว่าหั่นน่ะ ครับ
13 13นี่ก็พอเบิ่งแม่ลูก
หาแบบใดไปเลี้ยงครับ
อยากได้แม่ลูก
อยากได้แม่ลูก อยากได้แม่ลูก มันก็พอซื้อไปเลี้ยงในตอนนี้มันถืกครับ
มามื้อนี้มีแต่งัวหูครับ
แม่นแม่นเนาะ
ครับ
มัน
เขาหลายโพด
มันหูคันงัวหูมันบ่ค่อยได้ราคา
ซื้อไปแล้วมันไปติดมือ
แม่นติดมือ
ครับซื้อหน่อยซื้อหลายก็ติดมือ
ครับ เขาบ่เล่นงัวหูกันตอนนี้นะครับ
แม่นี่ก็ 16 นั่นน่ะ หากบ่มักสีแม่มัน
ขออนุญาตอยู่บ้านใดครับ
เก่าเนี่ยดี
ด่านเจริญบ่
เก่าเนี่ยดีกว่า
ขึ้นไปทางพุ่นดิ
ครับขึ้นไปทางท่าอีงมครับ
อ๋อครับ
เก่าเนี่ยดีกว่า ร่วมงานอยู่บ้านเก่าค่ะ
อยู่หม่องใดคือบ้านปู่ดวงยางดี
เอาเจ้าบ่รู้จักที่บ้านเก่าเนี่ยดี
ผมยาดีหมดครับ เลยไทยงมไปเด้
เลยไทย
เลยไทยงมไปติ
ครับเลยไทยงมอีก 3 โล
โอ้ติโอ้มันลงไปทางแก่งข้ออ๋อครับ แต่แม่นี่เพิ่นฮ้อง 14,300แต่ว่าลูกมันเพิ่นขายออกไปสองตัวงาม
เบิ่งไปเบิ่ง
เออ
งาม
เป็นลูก KF68 กับลูก KF31
บ่ให้เรา 12แม่
เออติเออ
6,500ขายบ่ เจ็ดเทิน 7,000อยู่หม่องขายบ่คือซั่นรถเทิน 7,000อยู่
เจ็ดเท่าไหร่
เอา 7,500น่ะ อันนี้เลี้ยมนะ หู้พร้อม น้อยตัวเนี่ย
มองเอาติแล้วน่ะ มองเอา
75น่ะ มองเอาเนี่ยเลย
เอาต่ออีก
6,700เขาก็ให้อยู่ขายบ่ได้ 6,700ข่อยต่ำ 7,000บ่ฟังสิ
เอาไปเลี้ยงมันหู้ดีพอ
มันได้แต่ทุน
ผูกได้ล่ามได้
เอากำไร 300จะซื้อบ่ 7,300อ่ะ ว่าง่ายๆเด้อผมอ่ะ เอากำไร 300นั่นน่ะ 7,200ซื้อบ่ขายบ่ขายบ่เท่ากำไร 200
เอาขาย
เนี่ยถามไม่เนี่ย
จบ มันเลยเหรอเด้ 7,000นั่นบ่เออ เอา เออ เอา คุณง่ายๆครับ 7,200 บาท เนี่ยครับ สาวน้อย ฮู้ๆ คุ้นๆ เอา ตัวนี้เยอะบาททุกกัน
10,500
บอด10,500มึงครับ เราซื้อ 10,500 บาท ตัวบักเงี้ยครับ ใหญ่ๆเลย นี่ เบิ้ง 10,500อ่ะนายห้อยก็เริ่มออกแล้วล่ะครับ นะสายๆมาบ่หาคนซื้อบ่มี นะครับ แม่คมแม่ลูกนี่เท่าไหรครับของห้อยดุลบ่ครับ
ห้องไว้25,000ครับ
25,000 บาท
ครับผม
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับโอ้ลูก
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้โอ้
แม่ก็ทับแล้ว
โอ้หนาดี หนาขนาดย่นๆเลยเนาะ
น้ำนมดีพร้อมยาวพร้อมแม่มันน่ะ
ยาวลูกก็ยาวด้วยนี่
ครับ
นี่ครับ ลูกตัวผู้ ว้าคือโก้แต่ว่า นี่หนาโกโก้เลยครับ แม่ทับแล้วบ่ครับ
ทับแล้ว
ฮะ
ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
ครับ
ลูกจักเดือนนี่ฮะ
ลูกมันกับโอ้ท่านได้หลายเดือนเนาะ 4-5 เดือนนี่แหละ
เนาะ ลูกแม่ผสมแล้ว
เนี่ย ผสมเมษา
โอ้ โอ้
ไทยเพิ่นเมืองพร้อมครับ
ครับโอ้ครับแม่ผสมแล้วผสมกับบารอนนะครับ นี่ครับ ผสมเรียบร้อยแล้ว แม่ ผสมแต่วันที่เท่าไหร่ เบิ่งก่อนนะครับ ทวีฟาร์ม ผสมวันที่26 พฤษภาคม แม่ผสมเรียบร้อยแล้วครับ โอ้แม่ลำตัวยาวครับ พี่น้องเบิ้ง แม่งามๆครับ เป็นงัวเลี้ยงครับเนี่ย งัวใหญ่นะครับ ลูกก็ยังดูดนมอยู่ นะครับ ลูกน้อยๆดูดนมอยู่ลูกก็ประมาณจัก น่าจะอยู่ประมาณจัก3 เดือนมั้งลูกเนาะ แต่แม่เราผสมเรียบร้อยแล้วครับ มา ผสมแต่26 พฤษภาคม นะครับ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาได้2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ราคาห้องไว้
25,000ครับ
25,000 บาทคมแม่ลูกครับนี่ลูกงามๆรอๆเลยครับ ลูกตัวผู้ นะครับ นี่ เอาไปรุ่นครับ
เอาบ่
ได้3 ตัว
ค้ากันตัวเจ้าค้ากันตัวใดอยู่300ตัวค้าขายดำโลขายดำ
ได้3 ตัวครับ
มาผมขายให้
3ในท้อง
อ๋อจัดเขาที่เอาก็เอาอยู่ครับสามในท้องเนี่ย
3ในท้องครับ
ครับ
ซื้อ2รุ่น3ครับ ราคาห้องไว้ 25,000 บาทครับโคมแม่ลูกนะพี่น้อง ใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆงามสูงกว่าประมาณ140บวกครับ ตาด้วยสายตานะครับ140บวกเลยเหรอครับ อ่ะพี่น้องอยากได้ งัวไปเลี้ยง นี่ครับ ลูกยังดูดนมอยู่ ได้ใหญ่ได้ยาวแล้วครับ 25,000 บาทเด้อพี่น้องแล้วแม่ทับเรียบร้อยแล้วนะครับ คันหางัวเลี้ยงกะ มาเบิ่งครับ อ่ะพี่น้องสนใจโทรมาครับ ของห้อยดุล ห้อยดุลขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
061
061
185
185
0037ครับ
0037
ครับ
25,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
ไปส่งบ่
ถ้าบ่ไก่ก็ไปส่งได้อยู่
ถ้าบ่ไกลก็ส่ง ถ้าไกลก็คุยราคากัน
ถ้าไก่ก็คุยค่าน้ำมันกันครับ
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ หางว่าไปเลี้ยงบอกครับคุณแม่ ได้แล้วไป
เดตตาละ
เอาแบบนี้งัวบ้านๆเฮาเลี้ยงง่ายเด้ <laughs> เออคันงัวแบบสมัยเก่าเฮานะ มันเลี้ยงง่าย เออแม่นมันก็ใหญ่ซ้ำนี่ของมันหั่นเด้
นี่พยายามได้ลูกกันน่ะลูกกันนั้นไง
ครับ
เดี๋ยวผมซื้อ9,000นั่นน่ะตัว
พออยู่บ้านใดพอ หนองลุงพุกโอ้พ่อ ได้หมื่นกว่าได้คู่นี้ ครับ
800
1,700 800ครับ เลี้ยงงัว
เอาไปปล่อยใส่หมู
เขาเอิ้นบ้านหยังบ้านงัวไทยกระโดนบ้านเฮาติเขาเอิ้น งัวกิ๊กก๊อกก็เอิ้นเนาะ งัวกิ๊กก๊อกงัวไทยกระโดน งัวสมัยเก่าเฮาจั่งซี้ก็เลี้ยงง่าย ปล่อยกินหญ้าเล็มหญ้าก็ง่ายนะ พ่อให้เพิ่นไปส่งหรือว่าพอมีรถมา
เอามา
โอ้โอ้ครับไป คุณพ่อเราซื้อแล้วครับ 1,700 800 บาทซั่น สองตัว ครับมื้อนี้บรรยากาศการซื้อขายครับ นายะเบิ่งแล้ว มีคนมาหาซื้องัวไปเลี้ยงหลายอยู่ครับบางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้บ่ทันสมใจบ่ถูกใจนะครับ ก็ อาทิตย์หน้าจังมาใหม่นะครับผู้ที่บ่ทันได้งัวมื้อนี้นะครับ ตลาดนัด โคกระบือบ้านจำเมินตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องบ่ทันได้ก็ รอบต่อไปอาทิตย์หน้าจะค่อยมาใหม่นะครับ อาทิตย์นี้เนี่ยบ่ทันได้ บ่ทันถือใจก็มาใหม่นะครับ ตอนนี้ตลาด ก็สิไว้นะครับคือ ก็สิปิดแล้วนายฮ้อยก็เริ่มออกนะครับ มื้อนี้ก็ดีใจครับ นะครับเจอ ผู้ติดตามเจอ FC หลายท่านหลายคนนะครับที่มาทักทายนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ FC ที่ติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ มื้อนี้ 13 กรกฎาคม 2568 ขอบคุณครับสวัสดีครับ